ที่ตะมาจนหัวขาวดำ
พันหกคน
สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มทางซ่องป้าเมา
เยี่ยมเนี่ย
สบายดีทุกคนจ้า อร่อยไหมจนบ่พูดบ่จา
สบายดีพี่น้อง
อร่อยไหมจ๊ะ
ของเปิดกล้องนะเฮ้ยบ่ฮู้ว่าเปิดกล้องเนาะ นี่แต่เสียงจักอีหยังเว้าหยัง
เฮ้ย เมนูมื้อนี้ สี่อีกเหมือนเดิม
อร่อย
แกงไก่ใส่ฟักแฟง แกงปลาใส่บวบหอมๆ ตำกล้วยตานีใส่มะเขือคืน แล้วก็ แกงหน่อไม้
ใส่จิโร่ใส่
ใส่จีหล่อใส่หอย แม่เขียว เอาให้แบ่งให้
นักแกงใหม่เด้อ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแต่แบบว่าแกงใหม่เด้อว่าซั่น
FC ผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหมองทุกบอน
กินข้าวกินข้าว
ผู้ซึกหิวแล้วแหละป้าเมาก็หักอดเอาซะก่อน ขอเก็บภาพซะก่อนมื้อนี้ขาดปกเป็กเข้าโรงเรียน น้องบูมเข้าโรงเรียน น้องทิพย์เกี่ยวข้าวมื้อนี้โอ้ยเราห่างสิมาอยู่เมื่อวาน
ว่าละว่ามันจะออกนอกทางมันว่าซั่น
หายใจเล่าเนาะบัดนี้แม่เล่าบ่ให้มาบัดนี้
ว่าเจอหายที่เนาะ มึงสิไปอีกบ่ไปว่าแล้วเนาะ
เออ
ไปเกี่ยวของตัวเองมันก่อยแหละค่ะสิว่า
แมน ก็สิประมาณนั่นแหละเนาะ
เป็นอะไรกัน
มันลงแล้ว
มาด
ตัวได้แซ่บกว่าหมู่เฮ้ย
ทิพย์ก็อยากมาแล้วเว้าเขาข้อกันแน่เนาะ
แซ่บเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
เมื่อวานนี้เนาะมันหมุนเลย
เว้าเขาข้อกันม่วนที่
ป้าเมาเป็นมือกุ๊กทำอาหารแต่ว่าบ่ได้ลงเกี่ยวข้าว ฮอดเวลาจึงมาตาตีตาเสียกออก
ป้าเมาบ่แซ่บอย่างหนึ่ง
อีหยัง
บ่แซ่บแกงไก่
เออ เจ้าบ่ได้กิน
ข่อยบู้รสชาติข่อยบ่ได้ซีม
บ่ฮู้รสชาติมัน
ที่
โอ้ย
เขาจะพูดรส
คอยรถทารุ่นอยู่คอยคิดว่าโอ๊ยคอยคิดเข้าข้างตัวเองโพดเนาะ
ที่
คอยคิดว่าเจ้าสิว่าว่าบ่แซ่บอย่างหนึ่งเจ้าบ่มานั่งใกล้บ่แล้วพอบ่แม่น
ชิมที่เขาจะพูดรสชาติกับบวงเดียวเห็นหมดแล้วโอ้ยหมดแล้วรสชาติมัน
คิดเข้าข้างเจ้าของโพด
ปวดนี่หมดแล้ว
กินดำบวง
ไม่แหลมเลย ยุบมึงดูตำกล้วยฮะ
ยึดละลุกออกแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บตำกล้วย
ไว้กินสมก็ได้กินกับข้าวก็ได้ตำกล้วย เจ้าอย่ากินปลาข่อยเด้อลุงที่กินซ่าๆแน่เด้อ
คือสงัดใช่ปะ
ครับ
ตาเว้นกับบ่มี
มันแซงอันนี้แซงประตู
บ่เบิด
มื้อนี้สองหนุ่มนั่งน้ำกัน สองหนุ่มเฒ่า
บ่ได้เฒ่าใช้ได้ เจ้ายังบ่ยอมเฒ่าสิมาให้เฮาเฒ่า
ท่านเฒ่าแล้ว
ฉันไม่ยอมเฒ่าเลยนะ
ป้าเมายังบ่ยอมเฒ่าสิมาให้หลานเฒ่า
บ่ที่กับท่านเฒ่าแล้วบ่ทันลูกได้เมียครับ
เออ ไม่ยอมอีกนะ โอ้ย ช่างเด้
ป้าน่ะคือให้เฮาฮ้องเฒ่าซะก็ได้ปี โอ้ย
เฒ่ายังว่าเฒ่าเป็นหมู่กันบ่
เฒ่าเป็นหมู่กันอยู่
เข้าใจบ่อยาก
โอ้ย แกงปลาลุงธีเบิดแหละ อีแพง เอามาทำแม่
ห้องทางได้บอกทีแรกอยู่
เบียงแกงปลามาให้
ตักมาเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เอา เอื้อยบอกว่า เอา เอื้อยบอกว่า เอาให้ลุงธีเบิดซะ เราบ่ได้กินไก่
อิ่มแล้ว ท่านไม่อิ่มแล้ว
เอาเลยลุงธี เอาเลย บ่ต้องเกรงใจ เจ้าผู้บ่กินคือหมู่น่ะ
บ่กินคือหมู่
เจ้ากินบ่ได้เนาะ บ่แม่นว่าเจ้าเลือกได้
ยาใส่นะ เอาแม่ใส่นะ
แกงปลาค่อ แซ่บๆ ซิมเบิ่งฮะ เจ้าว่าข้อยหิวข้าว บ่อยากเฮ็ดหยังก็แซ่บว่าซั่น
มาแม่ป้าเมา
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
อาหารมันถืกปาก สงสัยกินหลอดๆ แบบ
เจ้าว่าเรากินเรื่อยบ่จักปลาบ่ที่
พอได้กินอยู่ดอกน้องมา
น้องเราบักใหญ่เนาะ
ตีนเพื่อ
เอาปลาเหลียปลาทอดกินอยู่
ตำกล้วยนะ ข้อยมักกินกับข้าวตำกล้วย
ไม่ได้ขี้เกียจ
แซ่บ วันนี้สาวจ่อยมานะคะ อร่อยไหมสาวจ่อย
เป็นไงบ้าง
สาวจ่อย
เจ้าข่าวดียังบ่ฮู้เลย
ฮะ
ยังบ่ฮู้
เธอน่ะมีข่าวดี เมื่อวานนี่ก็บ่ได้มาเกี่ยวข้าวนำหมู่ ยังมีข่าวดีอยู่
ยอม
โอ๊ย เว้าเป็นตาอีสาแท้บาดนี้
เด้
ฮะ
ปกเปกเด้ เมื่อคืนนี่ก็ไปส่งให้
ปกติมีข่าวดี
อ้าว เขาพาได้ยังสู คือได้แต่ผู้ได้แท้บ่ ป้าเมาปากแปรนี่บ่เห็นได้ หาแนวสิมาเลี้ยงผู้บ่าวก็บ่มีแล้วได้เดียวนี่นะ
นึ่งสู่กินเนี่ยเด้อ มาอื้อน่ะเด้อ
จังว่าบ่ได้นัดกินข้าวกินน้ำนะ บ่ได้สู่นัด เพราะว่าบ่มีหยังสู่ผู้บ่าวกิน
ท่านอยากได้ชิ้นใหม่นะ ให้นึ่งตัวเก่าก่อน
เออ
อะไรนะ
นึ่งมาอื้อก่อน
แนวนั้นบ่ ลุงธีเจ้าสิไปซอยข่อยผ่าบักอื้ออยู่ มันหน่วยใหญ่อีหลีใด เจ้าสิไปอยู่บ่ลุงธี
มาบักใหญ่บักใหญ่
จะกินเหนียวหรือบ่
เบิดมาอื้อจังว่าตำมาม่าให้ลุงธีเด้อ ป้าเมาว่า
โอ้ย ก็สาธุแล้วเนาะลุงธี ก็อยากให้เจ้าได้อยู่ บ่มีหยังสู่ผู้บ่าวกิน ผู้บ่าวมาก็เอาน้ำเปล่าให้กินแล้วก็ไล่เมือ
เมื่อคืนนี่น่ะไปกินข้าวไปอยู่เลย
เบิดเท่านั้นแหละ ก็มันเหลือตั้งแต่มื้อทำบุญน่ะเด้ ใส่กอกใส่แกะก็ได้
โอ้ย
ไปอยู่
ไปบ่
คันสิให้เหลือก็บ่เหลือดอกพี่น้องป้องปายจ๋า แอบเอาเสื่องไว้ <laughs>
เอาอันข้าวเหมาแบ่งไว้ให้น้องกับหลานกินอยู่ไปแล้ว เอาไปสู่ผู้บ่าวกินเลย
เอ้า มึงได้จังฮู้อีแพง กูบ่ได้ถ่ายคลิป
เฮาบ่ได้กินซ้ำเฮา
ร้านเฮาบ่ได้กินบ่
บ่
เฮาผู้ไปเน็กนำจะเขิกเต็มหม้อ เฮาบ่ได้กิน
กูบ่ได้ถ่ายคลิป มึงได้จังฮู้ว่ากูเอาให้ผู้บ่าวกิน
ว่าตัวเองว่าแบบแบ่งไว้บ่ได้จะเอามาให้ลูกให้หลานกิน
โอ้ย ถามแน่นานา เอาให้ป้าดำกับแม่ใหญ่ โอ้ย บ่มีเว้า ป้าดำกับป้าให้เขาเว้าข่อยอยู่
เจ้าไปหากินข้าวเหมาบ่ได้
เอาให้เอื้อยกินกับแม่ใหญ่ไปกิน
ย่านมันต่างหากเลย
โอ้ย บ่ดอก เห็นว่าก็ได้เนาะ
ย่อลงวัดหม้อบักใหญ่เนาะเอ้ย ทั้งข้าวผัดทั้งอันน่ะ
หมายทำบุญเนาะ ข่อยอยากได้บุญ
มันเหลือพาข้าว ถ้าแม่นสาวแพงคิดว่าอยากได้แฮงนี่ตักเอาไว้น่ะทันอยู่ สาวแพงบัดคิดว่าเมื่อจักสิเอา บัดแล้วโง่
บ่ได้ทันใด
แปดเอิดเติด
ของแซ่บบ่ได้ทันเด้อ เพราะว่าบ่
ได้ชาวบ้าน
บ่สู้มีผู้ผัดข้าว
บ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮามันเพื่อสิได้ผัดเนาะ หานู่นหานี่มาใส่
ข้าวเหมาก็แพงเนาะ
แม่น
ข้าวเหมาก็โลละ 100 บัดนี้กะทิอีกเด้ น้ำตาลอีกเด้ เพื่อสิได้กิน
มันบ่มีแหล่ได้สิได้กินเนาะ
แม่นเลยนะ
อันที่ยกไปมื้อนั่นน่ะ ใส่งบหลายเติบได้หั่นน่ะ
เองได้พัด
ข่อยก็อยากได้บุญเนาะ ข่อยก็อันให้น้องสาวข่อยง้างย่อลงไปเลยกับป้านวล มีแต่แบ่งว่าให้ปกเปกน้อยหนึ่งกับแม่ใหญ่
มันว่างขึ้น
คันเฮามีเงินจังซื้อกินไหม ของโอกาสมันหายากได้ พระเพิ่นสิมารวมกัน
เบิดแล้วบัดนี้
พระเพิ่นมาโอปโป แม่น
เข้าพรรษาปีหน้า
แม่น ถูกต้อง
ครั้งสุดท้ายตัวนี้นะ
แม่นแหละ
กินตอนใดก็ได้ข้าวเหมา
แม่นความแนวนั้นแหละจังว่า
แกงไก่มันนัวอ่อน
เวทีแซ่บก็คือ
เฮ็ดอ่อนๆ แล้วเฮ้ย มันจังสดแซ่บ
แซวป้าเม้า ขนาดผู้บ่าวไปกินข้าวเหมากับข้าวผัดนี่ก็สั่ง ก็พ่อจะแต่ถา
กินข้าวผัด มื้อน่ะเหลือใส่กรอกไว้ เหลืออันน่ะไว้กับ โอ้ย สิผัดสู่ลุงที่กินก่อน เอาให้ป้านวลนำจานหนึ่ง ผู้ละจาน เมื่อคืนนี่หันบ่ได้กินแต่กับผู้บ่าวดอก
แซ่บเยอะ
แซ่บ หมูข้าวผัดนะ
อิ่มแล้วลุงที่ หรือมันเบิด
หอม
อิ่มแล้ว
คือบ่กินตำกล้วย
อิ่มแต่กะอย่าเด้อ แกงปลาสองถ้วยผู้เดียว
แน่ เพื่อนท่วงละบัดนี้ บ่อิ่มกะอย่าเด้อ เบิดสองถ้วยว่าซั่น ข้าวเหมากะห้วยบ่ทันติเฮ้ย ข้าวผัดกะบ่ทันติเนาะ ว่าแต่ย่อออกมาแล้วเฮ้ย ของแนวมันหา มันแพงเด้ ข้าวเหมามันก็แพง เบิ่งเฮ็ดลงไปสองอย่างน่ะ
หลายเนาะ
เฮ็ดลงสองอย่างน่ะนางเบิด
จานเอื้อยกับบักหลาย
คันของเฮือนจะมาเห็นนะบ่มีหยังเหลือดอก
เบิด
เอื้อยบ่ได้ตักไว้
แจกดับ
บ่ได้รวมอันข้าวสารเด้ ใส่งบเบิด 571 บาท
แม่นแหละ
ใส่งบนะ
อันจะตัวหนักเอาได้แม่หอยนะ
เสียงดังฟังชัด
ไปหากินครับไหนนะ
มามาพี่น้องมา เว้าเนาะ สาธุบุญได้บุญเนาะ ได้บุญพี่น้อง ได้บุญหลายสายยาว
บ่ได้นั่งกินข้าวเที่ยงที่ครับ
บ่ได้เฮียงซะ มื้อใหม่จังเฮียงเนาะที่เนาะ
ไปหากินผักเนี่ยได้
ครับผม
เฮียงสายเฮียงมื้อแลง
ยามกลางคืนกันนัดกันไปอีกไปกินข้าวกันแล้วกันอีกก็ได้เฮียงแล้ว
จักสิเอาหยัง โอ้ มักอื้อ มักอื้อ
กลางคืนยังว่ามีข้าวผัด
เผลอๆ ร้อยต่อยกันอยู่กับบ่จัก
อยู่ในคลิปเธอว่าผัวคนแรกบ่นคิดถึง
บ่
ฮะ
เผลอๆ ร้อยอันเศร้ามือกันอยู่กับบ่จัก
มีแต่สันและสาวลุงที <laughs> โอ้ย คลิปนี้ก็ยาวแล้วพี่น้อง ป้าเมาสิไปกินข้าวก็เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปอีกเนาะ
บ่าวที่เป็นยังเป็นผู้บ่าว
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
เราได้เฮ้ยเรา